แพไข่ไข่เน้นๆเลยนะคะเนี่ยเป็นรุ่นไซส์แพไข่ B นะคะ โอ้สีใสมากเลยอะ ราคาถูกค่ะพร้อมจัดส่งเลยนะคะไม่ต้องรอสินค้าค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ เป็นหมึกแพไข่ระยองเลยนะคะมาจากระยองบ้านเพของแท้แน่นอนค่ะ ไม่เค็มค่ะเนื้อนุ่มตัวเสมอกันด้วยค่ะเจาะตาเจาะขี้แล้ว มีไข่เน้นๆเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจปลาหมึกแพไข่เกรดไซส์ B นะคะแต่เหมือนเกรดไซส์ A มากเลยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะแม่ค้า confirm ค่ะพร้อมจัดส่งวันนี้เลยนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ดูความใสดูความสดได้เลยนะคะ มีหัวมีหนวดทุกตัวเลยค่ะ แม่ค้าชอบมากตัวนี้ สวยมากอ่ะ ใสมาก หัวหลุดบางตัวแต่โดยรวมแล้วก็คือไม่หลุดนะคะบางเบาได้เยอะค่ะ1 โล เก็บได้นาน6 เดือนนะคะ ต้องอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะอย่างเช่น ห้องเย็นตู้เย็นอย่างเงี้ยค่ะห้ามโดนความชื้น วันนี้มานำเสนอหัวหมึกไซส์ใหญ่พิเศษนะคะใหญ่กว่ารุ่นเดิมของทางร้านนะคะราคาจะแพงกว่ากันนิดหน่อยค่ะหัวใหญ่ๆไม่เหม็นไม่อับค่ะของสดใหม่เลยนะคะพร้อมจัดส่งเลยค่ะสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจหัวหมึกหัวใหญ่ๆไม่เหม็นไม่อับไม่ชื้นแห้งๆหัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย สามารถจัดส่งให้ได้นะคะสั่งมาได้เลยค่ะมีตัวนี้เป็นรุ่นที่มาใหม่นะคะเป็นไซส์ A5 จ้า สวยมาก โอ้ดูเรียงสวยมากเลย อะไรคุณแม่อันนี้หมึกสายหวานนะคะ จะส่งวันนี้ค่ะเป็นหมึกสายหวาน3 โลแล้วก็ปลาลูดครึ่งโลจ้าขนมตัวปลา
นั่นปลาอะไรนั่นปลาก็ทำอะไร
ปลาซิวฝอยค่ะพ่อ
เอาไปทำอะไร
เอาไปไอโรยกับไอ้น้ำไอ้ข้าวต้มได้ค่ะ จ้ะ
ครึ่งโลกี่บาท
โลละ300ถ้วนจ้ะ
ไอ้เขากินได้เลยเราต้องไปย่างนะ
ไอเอาไปโดนความร้อนก็ดีค่ะพ่อแต่ว่าจริงๆมันทานได้เลยนะ จ้ะ ทำไมพี่แวมน่ารักที่สุดเลย ค่ะพี่ติ๊กตัวนี้เป็นปลาช่อนไซส์เล็กนะคะที่จะจัดส่งให้ครึ่งโลส่วนปลาหมึกผ่าไม่เค็มนะคะไม่เค็มไม่ดำหัวมีทุกตัวนะคะมีหนวดมีหัวทุกตัวนะคะเป็นไซส์ A5 สวยอย่างดีจ้ะตัวนี้แถมให้นะคะเป็นทาโร่รสบาร์บีคิวนะคะ1ห่อ70 กรัมค่ะขอบคุณมากค่ะ จ้ะ กล่องใหญ่ไปไหมอ่ะ กล่องใหญ่ไปไหมอ่ะ ไม่ยัดเลย ได้ไหมพี่ ไม่พอ จ้าวันนี้จัดส่งไปที่101เหมือนเดิมนะคะ ก็มีปลาช่อนทะเล มีปลาหมึกแห้ง ปลาหมึกผ่า ปลากรอบนะคะ ปลาหมึกเจาะตา ปลาวงพิเศษอย่างสวยเลยนะคะ แล้วก็มีตัวนี้เป็นหมึกเจาะตาเจาะที่แล้ว เป็นหมึกระยองค่ะ เนื้อนุ่มค่ะ ไม่เค็มค่ะ อร่อยมาก แล้วก็มีหมึกหยองปรุงรสสามารถทานได้เลยนะคะ แล้วก็กะปิเป็นของทางร้านเองนะคะกะปิเคยแท้อย่างดีค่ะ ตาบัวทองจ้า แล้วก็น้ำพริกเผาแมงดานรกแมงดาตาแดงนรกกุ้งนรกปลาย่างนะคะ น้ำพริกรวมทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีทาโร่ตรงนี้นะคะ พร้อมจัดส่งไปให้ลูกค้าที่101เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ จ้า เราจะส่งไปที่รถบัสนะคะ วันนี้ส่งเร็วจ้า วันนี้ส่งเร็วเหมือนเดิมจ้า จะส่งไปที่101ค่ะ แล้วก็มีสายกาฬสินธุ์นะคะ แล้วก็ไปลงที่สมเด็จจ้าทั้งหมดก็11ชิ้นจ้า